เลขที่ออก
500 บาท
500มีกี่รางวัลอะ
500มีรางวัลเดียว
อ้าวหมดแล้ว
รางวัลเล็กๆออกไปหมดแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว
คนละคนละครึ่ง
จับไม่
คนละคนละครึ่งไอ้เด้อ
จับไม่ สีขาว
100 100 กูว่า1,500ไม่มี
ร้อย เฮ้ย
กูว่าอิงได้
อิงใจเย็นอิงเลี้ยงหมูกระทะพรุ่งนี้
เชียร์อิงว่ะ
ไออิงแน่เลย
100หมดแล้ว
1,500พี่ว่าให้กู 100 ขอ100
ดวงว่ะ ลูกไปลุ้นกันเองอ่ะ จับไปก่อนอ่ะ
อย่าเพิ่งขอเปิดเอง
จับไปก่อนไอ้นี่หอยน็อต
1,500 1,500อีเลขามานี่อีเลขา
ปล่อยท่าวุ้งปล่อยท่าวุ้งสู้ๆ
อร่อยมาก
แอนทองเอ็น
ครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
มันก็อีก feel นึงแหละ
คือ ในการที่เราจัดงานปีใหม่ขึ้นมาทุกปีเนี่ย แล้วการที่เราแบบแจกเงินญาติๆเราอะไรเงี้ยเราไม่เสียดายเลยนะเรารู้สึกว่าเนี่ยแหละมันคือความสุขจริงๆอ่ะคนที่สำคัญกับเราที่สุดอ่ะคือครอบครัวจริงๆนะ
อืม ครับผม
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราสองคนก็จัดงานปีใหม่กันที่บ้านอีกเช่นเคย
ถูกต้องนะฮะเป็นประจำทุกปีเลยทีเดียวเชียว
ใช่ เพราะว่าสนุกมากก็จะมีญาติพี่น้องกันนะคะ
นะครับผม ก็คือก็วันรวมญาตินั่นแหละ
ใช่ เพราะว่าแต่ก่อนอ่ะเขาดาวเรามีเพื่อนมีอะไรใช่ไหมแต่ว่าจริง
นะฮะ
ๆ แล้วเพื่อนก็ต้องแบบมีครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องแยกกันไป
ใช่ ก็ต้องเขาดาวบ้านเขาไปอะไรอย่างงี้นะฮะอันนี้ก็เขาดาวบ้านเรานะฮะ
ใช่ นะคะ เขาดาวบ้านเรา
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศว่าวันเนี้ยคืนเนี้ยคืนเขาดาวเนี้ยบ้านเราจะทำอะไรกันบ้าง
เราจะมีกิจกรรมอะไรให้ที่บ้านเราเล่นบ้าง
ถูกต้องครับผม
ถือว่าเป็นการเขาเรียกว่าอะไรนะ แบบว่าแจกแบบโบนัสพิเศษนะคะ แต่จะไม่ได้เฉยๆนะ จะต้องมีเกม
อืม มันต้องมีเกมด้วย
ใช่
นะฮะ
ก็เดี๋ยวไปรอชมคลิป
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะทำอะไรกันบ้างคืนนี้นะฮะบอกได้เลยว่าเต็มคาราเบลแน่นอนครับผม
หมายถึงใคร
หมายถึงมันเนี่ยเต็มคาราเบลแน่
อ่ะทุกคนเดี๋ยวก็ไปดูบรรยากาศนะคะ ว่าอบอุ่นขนาดไหน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คลิปนี้ด้วย ไปดูกัน
เลย
คนละแก้วฮะ ขอหมดแก้วนะ
ของใครอ่ะของใครอ่ะ
ของใครแก้วหนึ่ง
กินหมดเลยนะ หมดเลยเหรอ หมดเลย ไม่ต้อง
ต้องกินเลยฮะเดี๋ยวมันไม่หวาน
หมดแล้ว
โอเค โอเคฮะอุ้ย อันนั้นหกไปครึ่งแก้วแล้วย่าน่ะ ย่าครับ
ได้ยัง
ย่า อันนี้ผ่านไปนะครับ7คนแรกนะครับผมตอนนี้ก็ มันเป็นเรื่องของคนคอแข็งเขาทำกัน
อ่ะฮะไม่แต่บ้านเรากินเหล้าเก่ง
สุดยอด
กินเหล้าเก่ง
ก็คือนี่แหละเป็นกิจกรรมนะฮะก็คือ
สังสรรค์นานๆเจอกันทีเราไม่ได้กินกันบ่อย
กินแล้วก็ไม่ได้ไปไหนก็นอนกันอยู่นี่แหละ
จ้าอยู่บ้านไม่มีใครขับรถกลับบ้านนะคะอยู่บ้านเดียวกัน
นะครับ ผมก็ เบียร์บอมแก้วละ100 บาท เรือฮะ คนละแก้วครับขอหมดแก้วด้วยนะครับผม
เดียวเลย
ขอหมดนะฮะ ปล่อยท่าบุ๊กปล่อยท่าบุ๊กสู้ๆหมูแนนทองเอ็น
อะไรวะ เฮ้ยยอดว่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจับของขวัญกันก่อน
อ่ะ จับตอนนี้เลยเหรอฮะ
เพราะว่ามันสามทุ่มครึ่งแล้วก็เดี๋ยวพอจับเสร็จใช่ไหมจับเงินแล้วก็เอ้ยเงินหรือว่าจะจับขวัญปีใหม่ดี
เอาหลังเขาดาวดีกว่า
อ่ะเงินเป็นหลังเขาดาวถ้าใครอยู่ไม่ถึงก็คือโมคะ
ถือว่าเป็นโยคะ
สละสิทธิ์โอเคเดี๋ยวเรามาจับของขวัญก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจับของขวัญกันแล้วนะคะ
นะ
เดี๋ยวพี่โน้ตเป็นคนจับคนแรก
กิจกรรมที่สอง โอ้โห ถ้าได้ของตัวเองอ่ะ
จับใหม่
จริงเหรอ อ่ะ
มาเปิดให้
สีชมพูด้วย
ของแม่นุชของแม่นุช ของแม่นุชแม่นุชแม่นุชไหน
แม่นุชนี้แม่นุชหนูแม่มามอบให้เขา
แม่ของแม่นุช
อ่ะ
อ่ะ แล้วของขวัญ
โอเค อันนี้คือ
แม่จับ
นี่ครับ
ขึ้นไปดิ
ได้ขอให้อิงแหละดูแล้วอ่ะ
ของไอ้แตมของไอ้แตมหนุ่มเปี๊ยะ
ไอ้แต้มมึงใส่หนมเปี๊ยะเหรอ
แดนแดนพี่เตยพี่เตย
ขอให้บี ต้องมอบให้ต้องมอบให้บี
มา
มาต่อไปบีครับ
แล้วของพี่นัทนะ
จูโด ไอ้เหี้ยจับแต่บ้านตัวเองว่ะเฮ้ย จูโด ไปจับ ไอ้เจ้ามาของปู่ดิ
ปลาเบี้ยว
ของได้ของบ้านเดียวกันมาเว้ยบ้านเนี้ย ของปาเบี้ยว
โอเค ยาจับต่อครับผม
เปิดให้ย่าหน่อย
ตอนแรกของคนอื่นบ้างเนี่ย
ใครฮะ ของอ้อยโอเค
ได้ของออย อีแบงค์มาเอาอะไรให้อ่ะ โอเค
เริ่มครับ
ต่อไป
จับต่อเลยครับผม ของน้ำ
ได้ของน้ำ ของออยออยได้ของน้ำ
อันนี้ห่อสวยมากเลยนะเนี่ย ห่อสวยมาก โอเค
อ่ะน้ำจาก
น้ำจับน้ำจับได้ของน้ำซื้อด้วยกันมาปะเนี่ยน้ำจะได้ของใครครับ
น่าจะรู้สี
ไหมเนี่ย
จริงเปล่า
เย้
ของ
น้ำได้500
โอ้
สี
ของปู่ของปู่
โอ้ของปู่
ปู่จับต่อเลยครับผม
ปู่จับต่อ เฮ้ยมีเงินอีก2 ซอง
เออ
ได้ของน้า
ได้ของนัท
นัด อีตุ๊ด
นัท
โอเค นัดจับต่อเลย ไอ้นัดได้ขอให้แนนดูแล้ว
ของพี่แตง
เฮ้ยได้400
โอ้ยได้ตังค์ทั้งคู่เลยว่ะ
ได้ตังค์แล้วคู่เลยว่ะพี่น้องคนเนี้ย
เบียร์ปองไม่ต้องแล้วมั้งอย่างเงี้ย โอเค
พอจับได้ของแม่นุชคือตูน
ได้ตังค์ทั้งคู่เลยว่ะ
พี่โจ พ่อได้ของพี่โจ
ไม่เกี่ยวกันอันนี้ดวงใครดวงมันนะ
เอาไป
จับต่อเลย
ตื่นเต้นว่ะ
นี่ใครจะได้
บูลลี่นะ
พี่โน้ต
พี่โน้ตเฮ้ยของพี่โน้ตดี
ไม่ใช่พี่โน้ต
อ่ะ ก็เริ่มเลยเริ่มใหม่ ใครที่ยังไม่ได้จับอ่ะ
อะไรที่ยังไม่ได้จับจับเลย
เอาสกอตไปกิน
พี่อะไร
นี่แล้วเอาแล้ว
พี่แนน
แนนมา
ของแอ นมามอบให้ยาย แอนจับ
แนนจับ อย่าได้ของแม่นะ ไอ้แตมขนมเปี๊ยะ
ของแม่
ฮะ
แม่แมม
อ๋อ
แม่แม่
อ้าวเมื่อกี้ไง
มาจับ
สลับเหมือนสลับกันได้นะคุณ ถ้าได้ของตัวเองเอาไปเลยอันเนี้ย ไม่มีสับใหม่
ฝากนะ พี่อะไร พี่น็อต พี่แตม
โอ้ย
ไม่มี
เอ้ยไม่เอาไม่เอา
ก็บอกอยู่
จับไปจับไป
ก็บอกได้ของตัวเองเอาไปเลย
จับไหม
โอ้ยใครเอาขนมเปี๊ยะล่ะ
เอาจับ
จับไหม
จับยังไงว่าได้ของตัวเอง
เอาไปเลยนะถ้ารอบเนี้ย
ของอิง
เอ้ยอิงบอกว่าได้ใช้มันบอก
ไม่แผ่น ไม่แผ่นเหรอ เออไม่แผ่นเดี๋ยวแพ็ค ไม่เอานะ พี่ฟอย
เออ
โอ้ยอิง
ฟอยได้หอยน็อตซะ
ฟอยถือให้พี่ฟอย
ขอกิน ขอกินหน่อยขอกินหน่อยได้ไหม
ได้ขนมเปี๊ยะ ของใครวะ
ของแม่
อ๋อแม่
เออแม่เนียงแม่เนียง
แม่มาจับ
แม่มาจับ
แล้วแม่ก็จับต่อ แม่
แม่สงสัยจะสก๊อตแล้วแหละ
ก๊อตดูแล้ว
บำรุง
ของดีๆอย่างนั้นแหละที่เหลือ
พี่นุชได้ตังค์
โอเค
แม่ได้ตังค์
ได้ตังค์ว่ะ
แม่ได้
ได้ใช้ว่ะเออ
เหลืออันนี้นะจ๊ะ
โอ้ยจะได้ของพี่แตมนะ
เออ
ของพี่แตม
ประตูของประตู
เออรอดแล้วเว้ย
โอ้ยย่าได้สก๊อตชัวร์
ไม่ ย่าอาจจะได้ของลูกชายเขาก็ได้
ขนมเปี๊ยะ
น้องไม่ต้องจับได้หอยแต่
อ้าวแล้วผมอ่ะไม่ได้จับ
เหลืออัน จับหน่อยก็ได้เอาลุ้นหน่อยดีวะ
พี่น็อตให้ป้าโต๊ะ
ครับผม ขอบคุณครับสวัสดีปีใหม่ครับย่า
ลุ้นหน่อยจะได้ของใครครับ
อะไรอะ แกะให้หน่อยแกะให้หน่อย
ไม่ได้หรอ
ขนมเปี๊ยะก็อร่อยดีทำไมอ่ะ
เฮ้ย ขอบคุณครับ
ขนมเปี๊ยะอยู่ข้างใน
กล่องมันเครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ข้างในมันขนม
เดี๋ยวมาซื้อขนมปังแป๊บนึง
เครื่องปิ้งขนม ผ่านไปนะครับกิจกรรมการจับของขวัญนะครับผม นะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่ง
เดี๋ยวเราจะมาจับรางวัลที่เรามีทุกปีก็คือ เป็นเงินรางวัล
รางวัลจับรางวัล
ใช่
ใครที่โชคดีก็ได้ไปมี2รางวัลนะ
มีรางวัลใหญ่รางวัลน้อยรางวัลกลางด้วย
รอสักครู่หนึ่งนะครับผม
โอเค
ต่อไปจะเป็นกิจกรรมที่2กลิ้งกระป๋องลุ้นโชค
กลิ้งได้เอาไปเลย
เท่าไหร่วะเนี่ย
บอกว่าอย่าลืม
100 100
100
อิง500อะอิง
เฮ้ยเลย เฮ้ยโกงนี่หว่า โกงไงวะ
ไม่เกี่ยวอะ
ลวกไปเองอะ เฮ้ยมันโกงไงวะเนี่ย
โอเคทุกคนก็ผ่านไปกิจกรรมกลิ้งกระป๋องนะฮะเดี๋ยวอีกสักแป๊บนึงเดี๋ยวรอกิจกรรมต่อไปเดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีอะไรอีกบ้างนะทุกคนรอแป๊บนึง
แม่หายนะลูกเอ้ยเป็นคนดีของแม่ตลอดไปนะลูกนะ ร่ำรวยลูกเอ้ยจะได้เลี้ยงแม่เลี้ยงลูกกัน
แข็งแรงนะ
จ้า
แม่มีสุขภาพแข็งแรง
จ้า ลูกจ้า สาธุจ้า เหมือนกันลูกเช่นเดียวกันนะลูกนะ
ไปเดี๋ยวมาเรียกจับรางวัล
ก็ มันเป็นความรู้สึกที่มันดีมากนะการที่เราแบบ ไม่ต้องออกไปเขาดาวน์ข้างนอกกับเพื่อนๆอะไรเงี้ยแต่ว่าเราอยู่กับครอบครัวอะไรเงี้ย
มันก็อีก feel นึงแหละ
ในการที่เราจัดงานปีใหม่ขึ้นมาทุกปีเนี่ย แล้วการที่เราแบบแจกเงินญาติๆเราอะไรเงี้ยเราไม่เสียดายเลยนะเรารู้สึกว่าเนี่ยแหละมันคือความสุขจริงๆอะ
อืม ครับ
นึกภาพออกว่ามันคือความสุขที่แบบครอบครัวเราไม่ได้หายไปไหนอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เรายังมีเพื่อนยังมีน้องมีอะไรอย่างเงี้ยที่แบบอยู่กับเราแต่จริงๆแล้วอะอยากจะบอกทุกคนว่าคนที่สำคัญกับเราที่สุดอะคือครอบครัวจริงๆนะ
ครับผม
ก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อจะให้ทุกคนดูว่าครอบครัวเรารักกันแค่ไหนแล้วก็ที่คนถามว่าพ่อบีแม่บีอยู่ไหนใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วบ้านเราอยู่ด้วยกันบ้านเราอยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกันตลอดแหละ
พี่โน้ตให้ครอบครัวของบีอะมาอยู่บ้านของพี่โน้ตแล้วก็อยู่กับแม่อยู่ด้วยกันเลยอะไรอย่างเงี้ยบีรู้สึกว่าบี happy มากปีนี้บี happy ทุกปีแล้วบีร้องไห้ทุกปีบีรู้สึกว่าโอเค เราจะรู้แล้วว่าปีหน้าเนี่ยที่เราจะลุยมาเนี่ยเพื่ออะไรเราจะทำงานมาเพื่ออะไรเราทำงานเพื่อมาจัดงานปีใหม่แบบนี้อีกที่จะแบบได้เจอครอบครัว เราดีใจเนาะ แล้วก็ขอบคุณเขาด้วยที่แบบมันยากนะการที่เราจะเอาครอบครัวของเรามาอยู่ด้วยกันได้อะคือแบบเขาทำได้ก็ขอบคุณแล้วก็ <laughs> แล้วหนูก็ปีใหม่ใช่ไหมให้หนูพูดนิดนึงว่าหนูก็จะดื้อน้อยลงแล้วก็จะแบบบ่นพี่น้อยลงอะไรอย่างเงี้ย
สาธุครับสาธุเลยนะ
อันนี้แล้วพี่มีอะไรจะพูดกับหนูไหม
ก็เหมือนเดิมทุกปีถ้าให้พูดก็เดิมๆซ้ำๆเดิมๆรู้สึกแบบไหนก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนเดิมทุกปีไม่มีเปลี่ยนอะไร แค่นั้นเองก็แค่อยากแบบว่า ทำทุกๆวันให้มันดีในขึ้นในทุกๆวันแค่นั้นเอง
แล้วก็ขอบคุณทีมงานด้วยถึงแม้ว่าปีนี้เราจะเขาน์ดาวน์ด้วยกันเป็นปีแรกเนาะก็ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาเข้าปีที่4แล้วก็ขอบคุณ respect ที่สุดไม่มีเขาก็ไม่มีเราเหมือนกัน
ครับ
โอเคเดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมอื่นก่อนงูร้องไห้ไม่ไหว
อันนี้คลิปนี้เป็นซีรีส์นะบอกก่อน
ก็จริงก็อยากให้ทุกคนดูไงมันเป็น
ยาวมาก
moment น่ะ
ไป
ไป ตอนนี้นะคะเราจะทำการจับฉลากจับรางวัลอันนี้คือเป็นแบบว่ารางวัลอะไร
เขาเรียกว่ารางวัลอั่งเปา
เป็นเงินอั่งเปาที่เราจะแจกทุกคน
ก็คือแล้วแต่ดวงใครดวงมัน
แล้วแต่ดวงใครดวงมันนะคะ
ใครจับได้เท่าไหร่ก็รับไปเท่านั้น
ขอรางวัลมีเท่าไหร่บ้าง
รางวัลสูงสุดคือ 1,500 บาท แต่มีทั้งหมดเกือบ20 รางวัลแค่นี้
แค่นั้นแหละ
โอเคปะ
แล้วแต่ดวงครับ
แล้วแต่ดวงโอเคเดี๋ยวเราจะให้ผู้สูงวัยจับก่อน
สว
สลับกันเลยเอาปู่คนแรกมา
เลขที่ออก500 บา
500 บาท
ท
เย้
อุ้ย ดอกแรกก็500แล้ว
500มีกี่รางวัลอะ
500มีรางวัลเดียว
อ้าวหมดแล้ว
นั่นนะ 400
นะ
อ่ะเรามาลุ้น1,500 กันลุ้น
ย่า
มา
1,500
แม่
มา
เลี้ย
1,500 1,500
งตามอายุ
1,500 1,500 1,500
เอาเลยเว้ย
250ได้อยู่
250
โอ้ย <laughs> อะไรวะน่ะ
แม่มา
จับไปเลย
เอาละ เฮ้ย จริงปะเนี่ย
เฮ้ยทำไมไอคนใส่มันดูดีใจยังวะมันรู้อะไรวะเนี่ยฮะ
เออมันดูตื่นเต้นวะ
ดีใจอะไรเนี่ย
ไม่รู้จริงเหรอ
250
250
ตื่นเต้นทำไมเนี่ย
ไอ้เหี้ยสีผู้คล้ายกัน
ตื่นเต้นทำไมวะ
มา อายาโตะ
อันนี้นะคะ
เท่าไหร่
ค่าไก่ไอ
1,500
ไก่ไอมาเร็วลูกมา
ไอ้ไว้เร็วไอ้มาดูแม่ย่าเร็ว
ไอมาย่าซื้อไก่ให้ลูก
หาย่าเร็ว 300
ฮะ
300
โอ้ไอเอ้ย
1,500ยังไม่ออก
สลับ
หนูแมมหนูแมม หนูแมม
สีหมดแล้ว
หนูแมมได้1,000 บาท
เอ้ย
เอาเท่าไหร่100เอา100ไง
โอ้ย
เอาดิ
ช่วงส่งไปพี่โรถ
100 เดียว 100 เดียว
เอาอย่าง
โอ้โห ก็บอกว่าให้เอา1,500 100 เดียว200เฮ้ย1,500ยังไม่ออกเลยด้วยใครได้วะ
เฮ้ยยังไม่ออกว่ะ
ไอ้โด้200
เอาไปกินหนม เอาไปกินหนมนะ
ไป
อะไร
อะไร
ไป
พ่อจับแล้ว
เด็กแล้วเด็กต่อไปเด็ก
จับไปพี่แต้มเอาไอ้ห้อยเอา1,500ไปมึงอะ
ต้องเห็น ลูกเดียวพอ
เฮ้ยสีขาววะสีขาวนะ สีขาว
รู้มากไม่ต้องรู้ไม่ต้องเห็น
พี่แต้มขอ100
ไอสัตว์มา100ไม่เอา
พี่แต้มขอ100
ตัวตึง
200
เหี้ย1,500ยังไม่ออกว่ะ
1,500ยังไม่ออก1,500ยังไม่ออก
เขียวอ่ะเขียวอ่ะ
เดี๋ยวอันนี้ฟ้า200ต่อไปใครไม่ออกต่อไปพี่โน้ต
สีแดง สีแดงว่ะ
300แล้ว1,500ไม่ออกวะ อย่าเซ
ไอ้เหี้ยรางวัลเล็กๆออกไปหมดแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ไอ้โน่1,500คนละครึ่ง
จับไม่
1,500คนละครึ่งไอ้โน่
จับก็ไม่ สีขาว
100 100
100
100
เรียบร้อย
เดี๋ยวก่อน กูว่า1,500ไม่มี
ร้อย
กูว่า1,500 ไม่มี
เอา 1,500ออกไปปะเนี่ย
ไม่ต้อง
อีก1,500
ไม่ต้องไปเห็น
อิงจัดไป1,500ป่ะ
ไม่แน่
เชียร์อิงว่ะ
เฮ้ย
ว่าอิงได้
เชียร์อิงว่ะ
เลี้ยงหมูกระทะพรุ่งนี้
ไออิงแน่เลย
100หมดแล้ว
1,500
นี่ไงสองคนสี่คนนี่ ไว้ก่อนอ่ะเอาไปคนละลูกไปลุ้นกันเองอ่ะ
ไม่กูขอเปิดกูอยากเปิดกูอยากเปิด
จับไว้ก่อนจับไว้ก่อน
อย่าเพิ่งขอเปิด
จับไว้ก่อนไอ้นี่หอยน็อต
ไอ้บอยจับลูกสุดท้ายหน่อย
เฮ้ย
150
100เดียว
ไม่มี
150
1,500 เดียวเอาดีๆเอาดีๆก็100เดียว
ไหน
เดียว
1,500 1,500อีเลขามานี่อีเลขา
นัดเท่าไหร่
เน่พัน
1,000 บาท 100เดียว
ไม่น้
พี่น็อตได้200
อ้าวยังไม่ได้จับเลย
ำนี่เหลือ
ก็มันเหลือใบเดียวอ่ะอีบ้า
เอ้าอะไรอ่ะ
จับมึงก็ไม่จับ
ไม่ได้จับเลย เดี๋ยวขอดูหลักฐานก่อน
200
200
เดี๋ยวเชิญจ้า
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ป๊า
ตามกติกาครับ
คนที่ได้ 1,000 กับ 1,500 ออกมาหน้าเวทีหน่อยค่ะ
ขอหนึ่ง step หนึ่งซิงเกิล
อันนี้ได้อะไรเนี่ยได้อะไรใครเต้นมันยากโอ้โหได้1,100อ่ะดีใจปะ
เดี๋ยวแหม่มเตรียมตัวได้
ยาต้องเต้นแรงก็เขาเลย
อ้าวกินแล้วเหรออ้าวไป
เฮ้ยเต้นไม่เป็น
ตุ๊ดตัวไหน
ฝั่งไหนเนี่ย ฝั่งนี้เหรอ
ตุ๊ดเอ้า
ยัง
เอ้า โอเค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 ฮะ พันหนึ่งอารมณ์ดี
โอเคค่ะทุกคน
ครับ
คลิ นี้ก็จบไปแล้ว EP นี้จะบอกว่ามีความสุขมากแล้วก็สนุกมาก
เป็น EP ที่ยาวนานนะครับ
ใช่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 เราก็อยากเก็บคลิปนี้ไว้เป็นความทรงจำของ
เต็มไปด้วยความสนุกแล้วแหละกับครอบครัวเรา
ใช่
ครับผม
ครอบครัวเราก็ประมาณนี้นะคะ
ก็คือก็ก่อนปิดคลิปก็ไม่มีอะไรมากก็ขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขมากๆกับ
ใช่ค่ะ
ปีใหม่ที่จะถึงนี้ที่มาถึงแล้ว
ที่มาถึงแล้ว
นะครับ
แล้วขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีสติ แล้วก็มีความสุขมากๆที่รวยๆปังๆนะคะ
ครับผมมีความสุขตลอดปีตลอดไปครับผม
บ๊ายบาย